ครับคุณหนุ่มครับวันนี้มาทำอะไรครับผม
คือเจ๊เปิ้ลน่ะ ผมถามว่ามีลาบน้ำตกไหม
ครับ
เจ๊เปิ้ลก็บอกไม่มี พอมาวันที่สองผมอยากกินลาบน้ำตกหรือว่า
น้ำตก
ลาบน้ำตกแล้วก็ส้มตำมี
ครับผม
แล้วก็เขาเรียกว่าทุบหน่อไม้
ครับ
ไม่มี แล้วก็ลาบหมูมีไหมไม่มี ผมก็เลยถามหลายๆครั้งแกบอกว่าแกไม่มีทุนไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่มีทุน
ใช่ครับ ผมก็เลยเอ๊ะจากที่เคยหัวเราะผมไม่หัวเราะแล้ว
ครับ
กลับกลายผมเริ่มคิดแล้วเศร้าแล้วว่าเจ๊เปิ้ลผมถามจริงอะแกมีเงินไหมในบัญชีแกบอกว่ามีแค่ 70 บาท
70 บาท
หมูก็ไม่มีแต่ตังค์จะซื้อ
ครับ
ผักก็ไม่มีตังค์จะซื้อ
ครับ
คือหุ้มเอามาแต่อะไรต้มตำใช่ไหมเขาเรียกอะไรอะมะละกอ
มะละกอส้มตำ
ขายไปเป็นวันเลี้ยงลูกไปเป็นวันนะครับ
อ่า
ผมก็คิดในใจว่าหนึ่งมี FC คนหนึ่งอ่ะใจดีเขาได้ฟังจากผมเล่าใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็เลยโอนตังมาให้ 4,000 บาท เพื่อซื้อเตาแก๊สซื้อโต๊ะ
โต๊ะ
แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆผักเผือกใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเราไม่สอบถามเราก็ไม่รู้ว่าเหมือนเขาเจ๊เปิ้ลล่าเริงทุกอย่างเนี่ยครับเจอตำระเบิดนะครับคือผมที่พูดเลยอะว่ามันตื้นตันใจอ่ะเราไม่เคยชีวิตเขาเราไม่เคยรู้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ว่าคนเราเหมือนว่าบ่อต้นล่าเริงอยู่ เราก็ไม่รู้ลึกๆเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ผมถามเจ๊เปิ้ลว่าแกก็ไม่มีตังค์ซื้อหมู ไม่มีตังค์ซื้อผักแม้แต่โต๊ะก็ไม่มีที่นั่ง ขายแต่ส้มตำส้มตำตำผมก็เลยงงมานานแล้วเลยถามว่าทำไมถึงไม่มีแกบอกว่าไม่มีทุน
ไม่มีทุน
ครับ วันนี้ก็ยูทูบเบอร์หลาย ๆ คนมาช่วยหมอหนุ่มคือ ได้รู้ข่าวสารจากเจ๊เปิ้ลใช่ไหมครับ
ครับ
เจ๊เปิ้ลบอกว่าไม่มีตังค์จริงๆไม่อายด้วยที่จะบอก
ไม่มีตังค์จริง ใช่
วันนี้ FC หมอหนุ่มก็เลยโอนตังค์มาให้ 4,000 ผมก็เลยเอาตังค์ให้ยูทูบเบอร์ถือทั้งหมดเลย
ถือ
เพื่อมอบให้กับ
เจ๊เปิ้ล
เปิ้ล
มอบให้กับ
เป็นของ FC หมอหนุ่มที่โอนมาให้
เปิ้ล
โอเค
เขาไม่ประสงค์ออกนาม
ครับ
เราก็ช่วยถือเงินจาก FC ของหมอหนุ่มอะ
มี
มอบให้แต่ละคนเลยเอาไปสอบถามเจ๊เปิ้ลเลยครับสัมภาษณ์เลยครับ
ช่วยถือ
นี่ครับก๊อกก๊อกนิวก็ถือ1,000นะครับ
รับมอบครับรับมอบ
ไหนน้องเปิ้ลอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเปิ้ลครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับผม
รู้สึก
ยังไงบ้างนะครับที่ FC เขาโอนเงินมาให้เรา
รู้สึกดีใจแล้วก็
เจ๊เปิ้ลออกมาข้างนอกมาข้างนอกดีกว่ามั้ง
ตื้นตันใจ
ดีใจ
จะได้รู้บรรยากาศ
มาดีกว่านะ
อะไรยังไงนะครับ
โอเคมาข้างหน้า
นี่ครับคือร้านส้มตำของน้องเปิ้ลนะครับ
จะได้รู้ว่า
ที่อยู่ตลาดน้อยบ้านลุงพลเนี่ยนะครับ นี่ครับ
เจ๊เปิ้ลข้างนอกนะครับ
ตำระเบิดนะครับ
เราจะได้รู้บรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงหน้าร้านนะครับว่าเจ๊เปิ้ลมีไม่มีเก้าอี้ไม่มีเตาแก๊สไม่มีอะไรเลย
นี่นะครับคือร้านเจ๊เปิ้ลนะครับที่เราอยู่ด้านหลังอ่ะ
ครับ
เจ๊เปิ้ลเล่าเลยครับว่ามันเป็นอะไรยังไงถึงไม่มีทุนไม่มีอะไรยังไงครับ
ก็เราก็ขายส้มตำแต่แบบเลี้ยงลูกไปวันๆแบบนี้นะคะ
ครับผม
เราไม่มีทุนไม่มีเงินนะคะ
ครับผม
ครับ
ไม่มีเงิน
พอหมอหนุ่มสั่งอะลาบน้ำตกไม่มีไม่มีอะไรก็ไม่มีผมก็เลยสงสัยมานานแล้วว่าทำไมถึงไม่มี
ค่ะ จ้ะ
เจ๊เปิ้ลบอกไม่มีทุนไม่มีเตาแก๊สไม่มีเก้าอี้นั่งไม่มีทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
ครับ FC หมอหนุ่มก็เลยส่งเงินมาให้ 4,000 บาท แล้วพี่ๆยูทูบเบอร์หลาย ๆ คนก็ช่วยหมอหนุ่มมาถ่ายให้ หมอหนุ่มก็เลยเอาตังของ FC หมอหนุ่มอ่ะให้ยูทูบเบอร์ถือแต่ละคนเลย
นี่ครับยูทูบเบอร์ครับ
เพื่อมอบให้กับ
นี่ครับ
เจเปิลเพื่อทำมาหากิน ซื้อเตาแก๊ส
อยู่กับก๊อกก๊อกนิวนี่1,000 นะครับ
ซื้อเก้าอี้ ซื้อผัก ซื้อหมู ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่เจเปิลต้องขายได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วเจเปิลจะว่าไงครับสัมภาษณ์เจเปิลเลยครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ซึ่งไงครับ
รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ดีใจก็ขอ
ครับเขาไม่ประสงค์ออกนามครับ
ขอบคุณคนที่
พูดดังๆนะครับพูดดังๆ
ขอขอบคุณคนที่โอนตังมาให้หนู
พูดนะครับ ครับ
FC หมอหนุ่มครับ
FC หมอหนุ่มนะคะ
ครับจำนวน 4,000 บาทนะครับ
จะขอบคุณมากๆจำนวนเงิน
อ่า
4,000 บาทเนาะค่ะ
ครับ
เราจะไปซื้อเตาแก๊สซื้ออะไรบ้างครับ
จะไปซื้อเตาแก๊สซื้อ
ครับ
อ่า
หม้อแล้วก็ซื้อเก้าอี้ซื้อ
ซื้อเก้าอี้ ไม้ไผ่มานั่งให้กิน
ใช่ค่ะ แล้วก็ซื้อพวกผักพวกเนื้อพวกหมูมาทำ
แล้วก็ซื้อผักซื้อหมู ครับ ครับ
ครับผม
ก้อยลาบ
นี่ไงครับที่แต่ละคนถือไว้
นี่
เราจะรออุดหนุนนะครับ
เป็นของ FC หมอหนุ่มเลยครับลาบมอบเลยครับ
นี่นะครับ
นี่นะครับ
4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทจากทุกค
ครับ พอช่วยอะไรเจเปิลได้นะครับ
นนะครับ
นี่ครับน้องเปิ้ลครับขอให้
ครับ
ใคร
ค้าขายรุ่งเรือง
ค้าขาย
ช่วย
ไป
ร่ำรวย
เจ๊เปิ้
ข้างหน้า
ร่ำรวย
ลนะครับ
นะครับ
ครับ ครับ
อยากให้ตรงนี้เจริญขึ้นมาอยากให้เจ๊เปิ้ลขาย
ค้าขายดีครับ
ครับ
นู่นนี่นั่นนะครับผม
ครับ
ทุกคนก็ให้กำลังใจกันนะครับ
ครับ
FC ท่านไหนที่
นี่ก็ขอบคุณ FC จากพี่หมอหนุ่มนะ
ครับ
เขาไม่ประสงค์ออกนามครับ
ครับ ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ
ก็พี่ยูทูบเบอร์หลายๆคนก็ช่วยที่จะมอบเงินให้นะครับ
มาร่วมบริจาคให้กับเจ๊
ครับ ครับ
มาร่วมเป็นพยานในครั้งนี้ด้วยครับ
เปิ้ลตำระเบิด นะครับเป็นพยานในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ถ้า FC ท่านไหนได้มาก็มาอุดหนุนร้านน้องเปิ้ลได้นะครับ
ครับ ครับผม
เป็นลูกหลานบ้านกกอก
ครับครับ